ราศีเมษเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โชคลาภก้อนใหญ่การงานปังสุดขีด สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน มินยู channel วันนี้มีเรื่องราวดีๆ มาเล่าให้กับท่านผู้ฟัง ได้รับฟังกันเหมือนอีกเช่นเคยค่ะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นการเปิดทรัพย์รับโชคตลอดปีตลอดไป และถ้าหากท่านใดอยากให้เกิดขึ้นจริงในชีวิตของท่าน จงน้อมรับเอาไว้โดยการฟังคลิปนี้ให้จบ แล้วให้ตัวของท่านนั้น พิมพ์คำว่าสาธุ แล้วเขียนคำว่า ข้าพเจ้าอยู่ในคลื่นแห่งพลังบุญ และพลังงานแห่งความมั่งคั่งร่ำรวย ลงในใต้คอมเมนต์คลิปนี้ และกดแชร์คลิปวิดีโอนี้ออกไป เพื่อให้สาธารณชนได้รับฟัง เพื่อเป็นการปลดปล่อยเจ้ากรรมนายเวร ที่อยู่ในตัวของท่านนั้น ออกไปให้หมด ที่มันคอยฉุดรั้งชีวิตของท่านเอาไว้ ไม่ให้ร่ำรวยกับเขาเสียที แล้วสิ่งที่ท่านปรารถนาจะเกิดขึ้นจริงภายใน สามวัน เจ็ดวันข้างหน้า สำหรับวันนี้นั้นขอสวัสดีชาวลัคนาราศีเมษที่เคารพรักทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การทำนายดวง ประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เรามาดูกันว่าดวงการงานดวงการเงิน แล้วก็ดวงความรักของชาวลัคนาราศีเมษนั้น มีเรื่องราวดีๆอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง เดี๋ยวเรามาติดตามรับชมรับฟังเนื้อหาคำพยากรณ์ภายในคลิปนี้ไปพร้อมกันได้เลยค่ะ ขอเริ่มต้นวิเคราะห์พยากรณ์ในเรื่องของดวงการงานก่อนเลยนะคะ แล้วค่อยไปต่อในเรื่องของการเงิน และก็ปิดท้ายในเรื่องของดวงความรักค่ะ สำหรับชาวลัคนาราศีเมษ ดวงการงานในเดือนตุลาคมนี้ ข่าวดีก็คือว่าดาวพระเสาร์นะคะ ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการงานนี้ ได้มีการโคจรออกจากเรือนวินาศ ก็คือเป็นการเดินถอยหลังนะคะ เป็นการเดินโคจรที่วิปริต ปกติแล้วดาวจะต้องเดินหน้าแต่อันนี้ถอยหลัง แต่การถอยหลังในครั้งนี้นะคะ ถอยหลังตกที่เรือนภพของลาภะ เป็นเรือนภพโชคลาภของชาวราศีเมษโดยตรงเลย แถมอยู่ร่วมกับดาวพระราหูเจ้าเรือนโชคลาภอีกต่างหากค่ะ ส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีเมษจากนี้ไป จนถึงเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ในเรื่องของดวงการงานนี้จะค่อนข้างดีมากๆเลยค่ะ บางคนนี้มีช่องทางที่จะเห็นโอกาสในการหาเงินนะคะ หรือว่าการทำงานนั่นเองค่ะ เพราะว่าเนื่องจากว่าดาวการงานนี้มาอยู่ที่เรือนของโชคลาภ หมายความว่าธุรกิจการทำงานอะไรก็จะส่งผลในด้านดี ออกดอกออกผล เป็นไปในทิศทางที่ดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมค่ะ มีโอกาสจะร่ำรวยสุขสมหวังในด้านหน้าที่การงาน ส่วนใครที่ทำงานประจำก็ไม่จำเป็นที่จะต้องน้อยเนื้อต่ำใจนะคะ ใครที่ทำงานประจำก็มีเกณฑ์ที่เกี่ยวกับในเรื่องของได้โชคลาภได้ผลประโยชน์ ตำแหน่งหน้าที่ค่ะ หรือใครทำงานเซลล์งานขาย ก็จะขายดีเป็นเทน้ำเทท่าได้โบนัสได้ค่าคอมกันแบบฉ่ำๆเลยนะคะ ในตลอดทั้งครึ่งปีหลังจนไปถึงเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้าเลยทีเดียวนั่นเองค่ะ ส่วนดาวประจำตัวชาวลัคนาราศีเมษได้แก่ดาวพระอังคารนะคะ ยังคงอยู่ในภพเรือนปัตตานีแต่ว่าได้มาตรฐานประค่ะ ส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีเมษในเรื่องของสภาพจิตใจก็อาจจะเรียกได้ว่าอาจจะไม่หนักไม่แน่นไม่คงที่เท่าที่ควรนะคะ แล้วก็ในเดือนนี้ดาวพระพุธเจ้าเรือนอริมาทับเรือนปัตตานี ชาวราศีเมษให้ระมัดระวังในเรื่องของเพศตรงข้าม จะมีเกณฑ์ทะเลาะกันค่ะ โดยเฉพาะการใช้คำพูดนะคะ ใครที่มีแฟนคนรักคู่ครองอยู่แล้ว เดือนนี้จะเถียงกันค่อนข้างบ่อยนั่นเองค่ะ ส่วนที่เรือนภพอรินะคะ ก็จะมีดาวพระอาทิตย์ เจ้าเรือนปุอุตตะสถิตอยู่นะคะ ให้ระมัดระวังเกี่ยวกับในเรื่องของบุตรบริวาร คนที่อายุน้อยกว่าไว้ด้วยนั่นเองค่ะ แล้วก็ในช่วงของวันที่ สอง ตุลาคม ดาวพฤหัสบดีค่ะ ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนแห่งความสำเร็จ ได้โคจรมาอยู่ที่ภพเรือนพันธุแล้วนะคะ ในช่วงนี้ชาวลัคนาราศีเมษ ดวงชะตาจะถือว่าค่อนข้างดีมากๆเลยค่ะหลายคนมีเกณฑ์นะคะ เกี่ยวกับในเรื่องของบ้าน ได้บ้านได้รถได้ที่อยู่อาศัย บางคนก็อาจจะมีเกณฑ์เกี่ยวกับการได้โยกย้ายนะคะ การเปลี่ยนแปลงที่อยู่ในช่วงนี้ เพราะดาวพฤหัสบดีเป็นเจ้าวินาศค่ะ หรืออาจจะมีการย้ายที่อยู่อาศัยหรือว่าได้ซื้อบ้านใหม่อะไรประมาณนี้นะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นข่าวดีนั่นเองค่ะ และมาวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมนะคะดาวพระศุกร์เจ้าเรือนภพปัตตานีคนรักคู่ครอง แล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนการเงินค่ะ จากโคจรมาตกช่วงนี้การลงทุนไม่ค่อยดีงดการลงทุนไว้ก่อนนะคะ มีเกณฑ์การสูญเสียเงินด้วยเช่นเดียวกันนั่นเองค่ะ และมาวันที่ สิบแปด ตุลาคม ดาวพระอาทิตย์เจ้าเรือนบริวารจะโคจรมาอยู่ที่เรือนปัตตานี ชาวลัคนาราศีเมษ ดาวบริวารจะออกจากอริ ก็จริงนะคะ แต่ก็จะมาอยู่ที่ภพเรือนของปัตตานี เจอกับดาวพระอังคารหนึ่งสามเป็นคู่ศัตรูแตกหักกันค่ะ ชาวลัคนาราศีเมษ เดือนนี้ให้ระมัดระวังนะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบแปด ตุลาคมเป็นต้นไป ระวังอุบัติเหตุมีเกณฑ์ที่จะผ่าตัดเจาะร่างกายนะคะ หรือว่ามีเกณฑ์ในเรื่องของการเสียเลือดเสียเนื้อ หรือว่าให้ระมัดระวังการทะเลาะกันแบบรุนแรงค่ะ แบบหนักๆเกี่ยวกับบริวารเกี่ยวกับคู่ครอง เพศตรงกันข้ามในเดือนนี้ด้วยนะคะ ตั้งแต่ สิบแปด ตุลาคมเป็นต้นไปนั่นเอง และมาวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมดาวพระพุธนะคะ เจ้าเรือนอริ โคจรไปตกมรณะค่ะ ข้อดีของชาวราศีเมษนะคะ อะไรที่มันไม่ดีเป็นศัตรูนะคะ หรือว่าอะไรต่างๆ ที่มันเป็นอุปสรรคทั้งปวงของชาวลัคนาราศีเมษนี้ จะโคจรไปตกมรณะ และเป็นช่วงที่ศัตรูแพ้ภัยของตนเองค่ะ แต่ให้ระมัดระวังเกี่ยวกับในเรื่องของคำพูดคำจา จะมีปัญหาเพราะคำพูดนั่นเองค่ะ และมาวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม ดาวพระอังคารซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะ จะออกจากเรือนปัตตานิแล้วนะคะ ไม่ได้อยู่ร่วมกันกับดาวพระอาทิตย์แล้ว ก็จะส่งผลดีอย่างแน่นอนค่ะ ดาวพระอังคารไปตกที่มรณะ ซึ่งเป็นบ้านของดาวพระอังคารเอง ชาวราศีเมษในเดือนนี้เกี่ยวข้องกับในเรื่องของการงาน การเงินการเดินทางนะคะ ต่างถิ่นต่างแดนการโยกย้าย ในเรื่องของการเดินทางก็แล้วกันในเดือนนี้มีเกณฑ์เกี่ยวกับการเดินทาง และก็มีเกณฑ์ดีนะคะ เกี่ยวกับในเรื่องของการงานด้านต่างประเทศเข้ามานั่นเองค่ะ ขับรถไปไหนมาไหนก็ระมัดระวังเกี่ยวกับในเรื่องของความเร็ว ความไวนิดหนึ่งนะคะ ระวังสุขภาพเกี่ยวกับในเรื่องของธาตุลมภายในร่างกายค่ะ และมาวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม ดาวพระพุธนะคะ ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนอริมีการพักองศาเดินถอยหลัง มาทับกับเรือนปัตตานีอีกรอบหนึ่งค่ะ ปัญหาเก่าๆสิ่งเก่าๆที่เคลียร์ยังไม่เสร็จนะ ชาวราศีเมษก็มีโอกาสจะมาสร้างความวุ่นวายให้กับชาวราศีเมษอีกรอบหนึ่ง โดยเฉพาะในเรื่องของความรักนั่นเองค่ะ อันนี้ก็เป็นภาพรวมโดยกว้างๆนะคะ แต่โดยหลักแล้วในเรื่องของการงานดาวการงานไปอยู่ในเรือนโชคลาภค่อนข้างที่จะดี แต่อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับในเรื่องของผู้คน การทำงานร่วมกันนั่นเองค่ะ และยังก็ถือได้ว่าดวงการงานดีนะคะ แต่ว่าในเรื่องของบริวารเกี่ยวกับเพศตรงกันข้าม อันนี้จะต้องระมัดระวังไว้นิดนึงค่ะ ชาวลัคนาราศีเมษนะคะ ด้านการงานให้ไปทำบุญเกี่ยวกับในเรื่องของการซื้อโลงศพ บริจาคโลงศพให้แก่ศพไร้ญาติ ทำบุญในวันเสาร์ได้ยิ่งดีนะคะ ส่วนในเรื่องของวัตถุมงคลเปิดดวงเสริมดวงชะตา อันนี้ขอแนะนำนะคะ ให้บูชาบ่วงพญานาคบาศ อันนี้ก็แนะนำบูชาเป็นบ่วงพญานาคบาศนะคะ บ่วงนาคบาศนี้ขึ้นชื่อว่าเกี่ยวกับในเรื่องของการมีอยู่มีกินมีใช้ไม่อดนั่นเองค่ะ ต่อมาในเรื่องเกี่ยวกับการเงินด้านการเงิน โชคลาภของชาวลัคนาราศีเมษนะคะ ดาวการเงินนี้เป็นดาวพระศุกร์ค่ะ ในช่วงต้นของเดือน ดาวพระศุกร์นี้ยังคงอยู่ที่เรือนภพปุตตะ ทำมุนตีกวนส่องแสงถึงตัว ทำให้ในเรื่องของเงินทองก็ยังคงอยู่ในดีนะคะ แต่ว่าด้วยความที่ว่าดาวพระศุกร์เล็งกับดาวพระเสาร์ หกเจ็ด เป็นคู่ศัตรูที่ผันพลัดพรากกัน ใครที่มีบุตรมีลูกนะคะ ในเดือนนี้อาจจะเสียเงินไปกับบุตรหลาน หรือว่าบุตรหลานเจ็บป่วยเกิดค่ารักษาพยาบาล หรือว่าคนที่มีอายุน้อยกว่ามาขอความเห็นใจ ขอความช่วยเหลือเกี่ยวกับในเรื่องของเงินทอง เรียกได้ว่ามีการสูญเสียเงินกับบริวารค่ะ กับคนที่มีอายุน้อยกว่านั่นเอง แต่ก็ยังถือนะคะว่าในด้านของการเงินก็ยังมีเข้ามาอยู่เรื่อยๆนั่นเองค่ะแต่พอมาวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมจนไปถึงสิ้นเดือน อันนี้ดาวการเงินตกอริค่ะ ชาวลัคนาราศีเมษ ให้ระมัดระวังในเรื่องของค่าใช้จ่าย จะเยอะจะบานปลาย มีปัญหาเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินนั่นเองค่ะ แต่ถึงอย่างไรดาวพระราหู เจ้าเรือนโชคลาภได้มาตรฐานเกษตราธิบดีนะคะ ในรอบ สิบแปด ปีนี้และก็อยู่ร่วมกันกับดาวพระเสาร์ เจ้าเรือนการงาน ด้านการเงินก็ยังมีเข้ามาเรื่อยๆ มีช่องทางในการทำมาหากิน ในการหาเงินอยู่นะคะ แต่ว่าในเดือนนี้ดูเหมือนว่ารายจ่ายจะเยอะเป็นพิเศษนั่นเองค่ะ ยังไงก็ส่งกำลังใจให้ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมเป็นต้นไปนะคะ ดวงการเงินอาจจะต้องบริหารจัดการวางแผนให้ดีๆ ชาวลัคนาราศีเมษให้ไปทำบุญเกี่ยวกับในเรื่องของการถวายน้ำดื่มน้ำดื่มสะอาดสัก ยี่สิบเอ็ด ขวด ยี่สิบเอ็ด แพ็ค ทำบุญในวันศุกร์ได้ยิ่งดีเลยนะคะ ในเรื่องของจำนวนเงิน สิ่งของทำบุญก็ขอให้ลงท้ายด้วยเลข ยี่สิบเอ็ด ก็แล้วกันค่ะ ส่วนในเรื่องของวัตถุมงคล เปิดดวงเสริมดวง ดวงชะตาในด้านการเงินนะคะ อันนี้ก็ขอแนะนำว่าให้บูชาพระพิฆเนศค่ะ ชาวลัคนาราศีเมษหาพระพิฆเนศบูชา ขอพรองค์เทพพระพิฆเนศนะคะ จะได้มีความเฮงความปังค่ะ ในเรื่องของการหาเงินหาทองจะคล่องตัวมากยิ่งขึ้น ตามคติความเชื่อเลยนะคะ โดยเฉพาะดาวพระศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนการเงินนะคะ ยังไงก็ขอให้บูชาพระพิฆเนศกันนะคะ ในส่วนของความรักนั้น ดาวความรักชาวลัคนาราศีเมษกับดาวการเงินเป็นดาวดวงเดียวกันค่ะ นั่นก็คือพระศุกร์นะคะ ดาวพระศุกร์ตอนต้นเดือนนี้อยู่ในภพเรือนปุตตะ ก็ถือได้ว่าค่อนข้างดีเลยนะคะ แต่ว่าบังเอิญว่าเจ้ากรรมนั่นแหละค่ะ อย่างที่บอกเลยดาวพระศุกร์กับดาวพระเสาร์เล็งกันหกเจ็ดเป็นคู่ศัตรูเป็นคู่พัดภาคชาวลัคนาราศีเมษให้ระมัดระวัง เกี่ยวกับการทะเลาะกันกับคู่ครองนะคะ การแตกหัก การที่อาจจะมีในเรื่องของบุคคลที่สาม มือที่สามเกี่ยวกับบริวาร หรืออาจจะเกี่ยวข้องในเรื่องของผลประโยชน์การเงินนะคะ เข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพัน ในช่วงนี้ทำให้ชาวลัคนาราศีเมษท่านกับคนรักคู่ครองมีเกณฑ์ที่จะทะเลาะกันค่ะ ส่วนสำหรับใครที่ยังโสดนะคะ จริงๆเดือนนี้ค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์มีโอกาสจะมีคนเข้ามา แต่เนื่องจากว่า หกเจ็ด มันเป็นศัตรูกันค่ะ ถ้าจะมองว่าไม่ใช่ช่วงหรือว่าไม่ใช่จังหวะที่ดีเท่าที่ควรนะคะสำหรับคนที่โสดยังไงก็ขอแนะนำว่าให้ไปโฟกัสเกี่ยวกับในเรื่องของการทำงานดีกว่าค่ะ ในเรื่องของการหาเงินก่อน เดือนนี้ดูเหมือนว่าค่อนข้างที่จะดี แล้วก็จะโดดเด่นมากๆค่ะไปจนถึงเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้าเลยก็ว่าได้ และมาวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม ดาวพระศุกร์เจ้าเรือนคู่ครองตกอริค่ะ ยิ่งตอกย้ำว่าชาวลัคนาราศีเมษในด้านของความรัก ค่อนข้างที่จะมีอุปสรรคปัญหาเยอะแยะนะคะ ใครที่มีแฟนมีคู่ครองอยู่แล้ว ก็มีเกณฑ์ทะเลาะเบาะแว้งกันค่ะ มีความวุ่นวายเกิดขึ้นภายในครอบครัวนั่นเอง และในวันที่ สิบแปด ตุลาคม ดาวพระอาทิตย์ค่ะ เจ้าเรือนบริวาร มาอยู่เรือนปัตตานินะคะ เป็นศัตรูกัน เป็นคู่ทะเลาะเบาะแว้งกันค่ะ ดูเหมือนว่าชาวราศีเมษในเดือนนี้เป็นเดือนที่ต้องห้ามในเรื่องของความรักนะคะ จะต้องมีความอดทนอดกลั้นในด้านของความรัก ชวนกันไปทำบุญเกี่ยวกับการไถ่ชีวิตสัตว์ไว้ด้วยก็ดีเหมือนกันค่ะ มีเกณฑ์ มีเกณฑ์ที่จะเกิดอุบัติเหตุเสียเลือดเสียเนื้อทั้งคุณแล้วก็คู่ครองนะคะ แล้วก็อย่าลืมที่จะไปทำบุญเสริมเพิ่มเติมอีกหนึ่งอย่างนะคะ ก็คือเกี่ยวกับในเรื่องของการถวายน้ำดื่ม ไปถวายสังฆทานร่วมกันค่ะ ทำบุญวันศุกร์ได้ยิ่งดีค่ะ ทั้งในด้านของการงานการเงินด้านของความรักนั่นเองค่ะ มินยู channel กับขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟัง ฝากทุกท่านกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นั้นขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีค่ะ